ไต้หวันคึกคักค่ะ เวลานี้นะคะ เตรียมพร้อมค่ะ เตรียมรับแนนซี่นะคะ เยือนไต้หวันครั้งสำคัญค่ะ ล่าสุดเช้านี้นะคะ ทางด้านของเพนตากอนค่ะ ได้ส่งเรือบรรทุกเครื่องบินนะคะ ถอยออกมาจากสิงคโปร์เลยค่ะ เพื่อที่จะมาคอยต้อนรับแนนซี่นะคะ เรือ ยู เอส เอส Ronald Reagan มาแล้วล่ะค่ะ ในเวลานี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้บนผืนน้ำนะคะ เป็นของทางสหรัฐค่ะ แต่บนอากาศนะคะจีนก็ standby รอเช่นเดียวกันละค่ะ ก็มีลุ้นนะคะว่างานนี้แนนซี่เนี่ยจะต้องแจวเรือข้ามช่องแคบไต้หวันมาเองหรือเปล่า เพราะว่าถ้ามาทางเครื่องบินเนี่ยนะคะ ดูเหมือนจะยากทีเดียวละค่ะ เพราะจีนก็ออกตัวแล้วนะคะ ว่าอาจจะมีการปิดเส้นทางการบินค่ะ เธออาจจะต้องไปลงที่ใดที่หนึ่งนะคะ แล้วก็แจวเรือขึ้นเกาะเองค่ะ ก็เป็นได้นะคะ ก็ควรที่จะใจเย็นกันนะคะ ในเวลานี้ค่ะ จริงๆแล้วได้ไม่คุ้มเสียนะคะ เพราะว่าเวลานี้ทั่วโลกก็ปวดหัวกันพอแล้วนะคะ กับกรณีของยูเครนเนี่ยแหละค่ะ ถ้ามาเจอไต้หวันเข้าไปอีกเนี่ยนะคะ ยิ่งเป็นการซ้ำเติมกันเข้าไปใหญ่เลยละค่ะ เช้านี้ค่ะ สื่อ South China Morning Post นะคะ กบทาม อาร์ ที ค่ะ รายงานนะคะ ว่าเพนตากอนค่ะ ได้ส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Ronald Reagan เดินทางออกจากสิงคโปร์นะคะ เพื่อที่จะมารอต้อนรับแนนซี่เนี่ยแหละค่ะ ที่จะเยือนไต้หวันครั้งสำคัญในเดือนหน้านะคะ ด้านจีนเองก็ออกตัวแล้วนะคะ ใส่เกียร์สุดในงานนี้ค่ะ บอกว่าถ้าแนนซี่มาเนี่ย จีนจะไม่เกรงใจแล้วนะ แม้ว่าเส้นทางจุดหมายปลายทางของเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Ronald Reagan ในครั้งนี้นะคะ ไม่ได้ระบุจุดหมายปลายทางค่ะ แต่เส้นทางที่มาเนี่ยนะคะ ก็ปฏิเสธไม่ได้แล้วค่ะ ว่าน่าจะตรงไปไต้หวันอย่างแน่นอนละค่ะด้านจีนเองนะคะ ก็ standby ทางด้านอากาศค่ะ มีทั้งสารพัดเจในเวลานี้นะคะ ที่มารออยู่ค่ะ จีนบอกว่าจีนสามารถที่จะบินตรงไปไต้หวันได้ภายใน เจ็ด นาทีเท่านั้นเองนะคะ เรียกได้ว่านานกว่าต้มมาม่านิดเดียวเองล่ะค่ะท่านผู้ชม จริงๆแล้วนะคะ ถ้าจะว่าไปเนี่ยไม่ต้องถึงมือจีนหรอก เพราะว่าแค่ส่งเฮียคิมไปก็น่าจะเอาอยู่แล้วค่ะแล้วก็ล่าสุดเมื่อคืนนี้ไบเดนเองก็มีผลตรวจเป็นลบแล้วนะคะ ก็กักตัวเพียง ห้า วันเท่านั้นเองค่ะ ต้องรีบหายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีการเจรจาครั้งสำคัญกับสีจิ้นผิงค่ะ ถึงแม้ว่าจะทางออนไลน์ก็ตามนะคะ แต่ถ้าไปนั่งคุยในบ้านในห้องกักตัวเนี่ย ก็ดูจะไม่สมศักดิ์ศรีนะคะ ไบเดนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะต้องรีบกลับไปที่ห้องทำงานรูปไข่แล้วล่ะค่ะ การเจรจาครั้งนี้มีความสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนนซี่ไม่ควรที่จะทำเป็นหมูกำลังจะหามนะคะ อย่าเอาคานเข้ามาสอดค่ะ เพราะว่าสีกับไบเดนกำลังจะเจรจาเรื่องภาษีนะคะ ซึ่งจะเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยเรื่องของเงินเฟ้อของสหรัฐได้ในเวลานี้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าทำให้ท่านสีไม่ปลื้มเนี่ยนะคะ ก็อาจจะชวดดีลในครั้งนี้ก็เป็นได้ค่ะ นักวิเคราะห์ก็มองนะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะเมื่อคืนนี้ทางด้านของเฟดนะคะ ก็ขึ้นดอกเบี้ย จุดเจ็ดห้า นะคะ ตามคาดการณ์กันเอาไว้ค่ะ เพื่อที่จะสกัดเงินเฟ้อนะคะ แต่ว่าก็คงจะหนีไม่พ้นภาวะถดถอยค่ะ ถึงแม้ว่าคุณยายเยเลน เจเน็ตเยเลนนะคะรัฐมนตรีคลังจะออกมาปฏิเสธเสียงแข็งค่ะว่าดูอัตราการจ้างงานนะเวลานี้อัตราการจ้างงานสหรัฐจะดีอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเกิดเงินเฟ้อเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐถดถอยตามข่าวก็เป็นได้ค่ะ นักวิเคราะห์มองนะคะว่าการเมืองสหรัฐในเวลานี้ค่ะมีความเห็นต่างนะคะ ระหว่างเดโมแครตกับริพับลิกันเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็การเลือกตั้งกลางเทอมกำลังจะมาถึงในเดือนพฤศจิกายนแล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝ่ายริพับลิกันเองฝ่ายเดโมแครตเองก็มีความเห็นต่างนะคะ แม้กระทั่งไบเดนกับแนนซี่เองก็เห็นต่างในเรื่องของการเยือนไต้หวันหรือยังไม่ควรเยือนในเวลานี้ล่ะค่ะ